ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Palworld กันอีกครั้งนะครับผมก็ดูคลิปนี้เราจะไปจับบอส หอคอยกันดีกว่าเนาะเพราะว่ามัน พอแล้วเราไปจับมันจับไม่ได้นะแต่ว่าตอนนี้เหมือนมันจะมีกริดออกมาครับผมก็คือเอ้า ทำไมผมกดทำไมมันต้องมีเลททุกทีวะมันจะมีกริดออกมาซึ่ง มันทำให้จับได้แบบ 100% เลยนะผมเดี๋ยวเราจะไปลองทำตามเขาดูว่ามันจะเป็นยังไง ตัวอะไรวะเนี่ย บางทีมันเป็นตัวที่เรายังไม่มีเนาะ เนี่ยตัวนี้ผมยังไม่มีว่ะ ลูนาติสสิ โอ้โหดด้วยนะ ผมขอการบ้านก่อนนะ เป็นน่าจะเป็นธาตุน้ำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาสายฟ้าหวดเลย มันจะวิ่งมาติดตรงนี้ครับผมไปดูนะ วิ่งมาติดตรงนี้ ดักมันไว้แล้ว โอ้โหมาดิ สารโจมตีด้วย โจมตีสิเพื่อน ทำไมเพื่อนไม่โจมตีครับผม โอ้หมากระจอกที่เป็นเลยอะ ในเรื่องอะเอาตัวนี้ดีกว่า คน ผมเจ้าตัวนี้เนี่ยเอ้า แตกไปแล้วครับผม คือการป้องกันเลด แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมว่าสมมติว่าเวลามีเลดมันจะกินอาหารรัวๆไงครับ มันหนีละไปเก็บของ เรียบร้อย ไป กลับไปหาบอสกันดีกว่าป่ะ ก็ขั้นตอนนะครับผมมันมีอยู่ ขั้นตอนแรกเราจะต้องมีค่าหัวครับผมพอมีค่าหัวปุ๊บให้เราวาร์ปไปที่หอคอยบอสเข้าไปสู้บอสจากนั้นให้เราวิ่งหนีเนาะให้มันแบบว่าวิ่งหนีจนกว่าเราจะหลุดความสนใจจากบอสแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ปาบอลจับได้เลยครับผมมันจะขึ้น 0% แต่เขาบอกว่ามันจะติด 100% นะไป งั้นเราไปดูกัน ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าผมเราไปยิงตัวนี้ที่ว่าได้ไหมตำรวจจะจับไหม อ้าว ไม่ได้ครับผมไม่มีหลักฐาน ไปตรงนู้นดีกว่า อะไรนะ นี่ครับผม small settlement เนาะคือมันจะต้องใกล้จุดวาร์ปด้วยไงเราจะได้วาร์ปหนีทัน นะครับผม จัดไป แล้วก็วาร์ปเลยครับผมพอมีตึ้งสีแดงก็วาร์ปไปที่หอคอยเลยแล้วเดี๋ยวตำรวจมันก็จะตามเรามาเห็นไหม พอตามเรามาปุ๊บโอ้โอ้โอ้ เราเข้าไปสู้ boss แล้วตำรวจมันก็จะเข้าไปใน ห้อง boss ด้วยเนาะ กด skip เลยครับผมจะไปทาครั้ง ตอนนี้หน้าที่เราก็คือวิ่งหนีครับผม วิ่งหนีจนกว่า boss เขาจะเลิกสนใจเราไป กูจะตายแทนแล้วเนี่ย ลืมกด shift วิ่งหนีจนกว่า boss เขาจะไม่สนใจเรานะ มันไม่สนใจเราแล้วใช่ไหม ตรงนี้ก็คือ ให้ไปปาบอลจับได้เลยใช้บอลอะไรก็ได้นะผมมันจะติด100%เนาะเดี๋ยวเราลองดูซิว่าได้จริงหรือเปล่า ล่อซื้อกูหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับผมได้มาแล้ว boss นี่แล้วก็หลังจากนั้นก็เราจะออกหอคอยไม่ได้นะเพราะว่า เราไม่ได้ฆ่า boss นะครับผมเรายังเคลียร์ไม่ได้เคลียร์ก็ กด สำหรับคนที่ตั้งการตั้งค่าแบบตายแล้วไม่เสียอะไรก็กด respawn ได้เลยครับว่าถ้าคนที่ตั้งแบบว่าตายแล้วเสียอะไรคุณก็กด return to title นะผม กดนี้ได้เลย เราไปดู boss กันดีกว่าครับผมก็ง่ายๆนะมันไม่มีอะไร แป๊บเดียวเองนะครับผม ไปเกิดดู boss สิได้อะไรมา แล้วก็ความสามารถเขาเป็นยังไง ปึ้ง นี่ครับผม โอ้โหไม่มี skill อะไรให้กูเลยเหรอเนี่ย สามารถขี่ได้แล้วก็สามารถ ยิงปืนกลได้ครับผมเวลาเราขี่ มี อ๋อใช้งานได้ดีครับผมมีไฟฟ้า3แล้วก็ Handiwork 2แล้วก็ที่สำคัญคือ Transport 3นะเราเอาเข้ามาที่ เอาเข้ามาดูที่ ก็น่าจะแทนตัวนี้ได้เลยเอ๊ะหรือว่า แทนตัวนี้ดีกว่าไหมนะตัวนี้มันเกะกะวะ ไฟฟ้า3เหมือนกันอะ เดี๋ยวสินี่ครับผม มีน้องมาด้วยนะ นี่ครับผม มาชาร์จพลังไฟฟ้าให้พี่หน่อยที่น้อง นี่ก็ได้มาแล้วครับผมเอามาชาร์จพลังงานให้เรานั่นเอง สำหรับการจับ boss แบบ 100% ไปลองทำตามกันดูนะครับ เผื่อเขาจะแก้เนาะเพราะว่าแบบนี้ผมว่ามันบั๊กอ่ะมันเป็น glitch มันเป็นบั๊กอ่ะ เพราะว่ามันก็คือ มันอาจมีโอกาสที่เขาจะแก้มันทิ้งออกไปเนาะเดี๋ยวเราก็วันหน้าเราอาจจะจับ อาจจะหาตัวนี้ยากจับยากอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ไปลองทำกันดูก็ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ